ฮะ ของดีหายาก
เดือนไม้มา นี่เอาไป ไม่ลองชิมหน่อยครับแต่ว่า
ครับเดี๋ยวขอถ่ายก่อนครับ แล้วพอถ่ายเปลี่ยนผอผอคนใหม่ไม่รู้จักเขาบอกไม่เคยได้ยิน
ก็ไปตั้งแต่ลูกเขา ได้ไม่กี่เดือนอ่ะ เขารู้ได้ไงนี่มียังไม่ผ่านมาเห็น แม้พอดีตัดหญ้าไปเมื่อวาน ไปแล้วมั้ง อยู่ได้กี่ปีไม่รู้แล้วก็ได้บรรจุ ก็เลยบรรจุบรรจุอยู่ที่ไอ้ไอ้
รสชาติมันก็ยังอร่อยอยู่ก็เลยเราอนุรักษ์ไว้ ราคาก็ยังดีอยู่ <chuckles>
อ๋อ ราคาตอนนี้ตกโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็เกือบเกือบยี่สิบอะค่ะ
อ๋อ แล้วระหว่างรสชาติเงาะโรงเรียนกับเงาะสีนี่มันต่างกันยังไงครับ
เงาะสีมันจะหวาน แบบหวานแบบเย็นๆน่ะ
อืม
ถ้าเงาะเงาะโรงเรียนมันจะหวานแบบเข้มข้นน่ะ รสมันจะจัดอะ
อืม
อันนี้มันจะหวานอร่อย
แล้วปัจจุบันนี้ยังมีหลายหลายสวนไหมครับที่ปลูกเงาะสีไว้ครับ
มีส่วนนี้ส่วนเดียวค่ะ
อ๋อ ที่อื่นก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะ ที่อื่นก็มีเงาะโรงเรียนกับเงาะเงาะสีทองแต่อนุรักษ์ไว้ค่ะ
อ๋อ ฮะ
เพราะมันหายาก
ครับ
ออกพร้อมๆกันเนี่ย
พร้อมๆกันนะฮะ
แต่เงาะโรงเรียนมันจะสุกทีหลังหน่อย มัน
อืม
เงาะสีจะสุกก่อน
แล้วนี่พ่อค้ามาซื้อส่วนมากเป็นพ่อค้าที่ไหนครับเนี่ย
เราไปส่งตลาด ไปส่งขายที่ตลาดพ่อค้าคนกลางมาซื้อ
อ๋อเขาก็ยังมีคนรับซื้อ
ค่ะ
คิดว่าตลาดต้องการไหมครับ อนาคตดูดูแล้ว
ก็น่าจะต้องการนะ เพราะมันหายากอะค่ะ
อ่า อ๋อใช่เลยอันเนี้ย